Come on, girls.
Chit Chat
Shake your tail
at We Love
Chit Chat.
Chit Chat.
Chit Chat at We Love หาดใหญ่ Come on. Chit Chat at We Love หาดใหญ่
เอาละฮะตอนนี้น้องอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเต๋านะฮะ
ครับผมสวัสดีครับเจี๊ยบ
โอเค โอเคตอนนี้เต๋ามาพร้อมกับเพลงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอ remind กลับไปนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ
อ่าพี่ลองหาข้อมูลของเต๋าดูแล้วก็เขาจะมีบ้านหลังหนึ่งที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ชื่อบ้านว่า บ้านแวมไพร์ทำไมถึงเป็นชื่อแบบนี้ล่ะฮะ
อ๋อแวมไพร์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็เห็นตั้งแต่ตอนผมอยู่ในบ้าน
อืม
เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะฮะ
อ่า
แล้วช่วงนั้น Twilight กำลังดังเลย แวมไพร์ Twilight
อ่า
แล้วสงสัยผมขาวครับ
อืม
แล้วตัวซีดๆเหมือนพระเอกอะไรเงี้ย แต่หน้าไม่เหมือนหรอกอาจจะเป็นเพราะแค่ความขาวอย่างเดียว
อืม เขาก็เลยตั้ง
เขาคงตั้งชื่อเป็นแวมไพร์เพราะเราตัวขาวซีดมากตอนนั้นแล้วก็ ตอนไปออดิชั่นเนี่ย ผมสีทองอีกตอน
อ่า อืมก็เลยเป็นที่มาของบ้านหลังนี้
อะไรเงี้ยฮะ ครับ
แล้วครั้งแรกที่ได้รู้เนี่ยเรารู้สึกยังไงที่มีฉายาแบบนี้เกิดขึ้น
ก็ดูเป็นคนที่ก็ดูแบบจำง่ายดีอะไรเงี้ยดูเป็นเอกลักษณ์ดีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับผมก็ ดูดีกว่าถ้าเป็นแบบไอ้หลอดไฟนีออนอะไร
ถือว่าโอเคเนาะกับฉายานี้
โอเคโอเคฮะโอเคฮะ
แล้วพอออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยเราเจอแฟนคลับเยอะขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
นาทีแรกที่ได้เห็นว่าทุกคนเยอะขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงฮะ
ก็ ตอนอยู่ในบ้านตอนขึ้นเวทีก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นไปงานของ อ๋อของ CP ที่ฟิวเจอร์พาร์คเนี่ยคนไปเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็แบบ
อืม
ตกใจเหมือนกันก็แบบว่าโอ้โห คนติดตามเราเยอะขนาดนี้คนเชียร์เราเยอะขนาดนี้เลยรู้สึกดีใจมากครับ
อือหือมาวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับเพลงเพลงนี้ใช่ไหมฮะสัญญารัก
ครับ
เป็นเพลงจากภาพยนตร์
ใช่ครับเป็นประกอบภาพยนตร์ครับ
ถือว่าเราเข้าวงการมาไม่นานเนี่ยเราได้เล่นมาหมดแล้วทั้งภาพยนตร์ทั้งละครแล้วก็ละครเวทีอย่างไหนยากที่สุดฮะ
อย่างไหนยากที่สุดล่ะครับผมก็ ถ้าพูดตามตรงนะฮะละครเวทียากสุด
อืมยังไงฮะ
เพราะว่าเราต้องใช้เวลาซ้อมนานมาก
อืม
เพื่อที่จะ เล่นกันแล้วก็ซ้อมไม่ใช่แค่ซ้อมแค่ นักแสดงอย่างเดียวทีมงาน
อืม อืม
ฉากทีมงานไฟทีมงานเสียงทีมงานดนตรี แล้วมันสด
อือหือ
คำว่าสดเนี่ยมันคือแบบ ถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
อือหือ
อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีความกดดันของมันอะไรเงี้ย
อืมระยะเวลาในการซ้อมเนี่ยนะฮะกับระยะเวลาที่เราแสดงเนี่ยมันทำให้เราชินไหมว่าทุกรอบเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะแสดงได้โดยที่อาจจะมีการพลาดน้อยมากๆประมาณนี้นะฮะ
ก็การซ้อมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำทุกอย่างครับเพราะไม่ว่าจะเป็นการซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นซ้อมอะไรเนี่ยมันจะทำให้
อืม
เราแบบไม่ประหม่าไม่เกรงไม่อะไรขนาดแบบจะได้ไม่เสียสมาธิเราจะได้แบบโฟกัสสมาธิไปที่อารมณ์ของมันอะไรเงี้ยอารมณ์ในการสื่อสารมากกว่าครับ
อืม
แล้วก็ในแต่ละรอบที่แสดงเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงไม่เหมือนกันแหละเพราะมันเป็นเสน่ห์ของละครเวที มันอาจจะมีแบบเปลี่ยนใหม่บ้างอาจจะเพิ่มตรงนี้บ้างพลาดตรงนี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้ว่าเอ้ยมันต้องไปต่อยังไงเนี่ยถ้าเราซ้อมเราก็จะรู้ว่าเอ้ยถ้าเราพลาดตรงนี้ปุ๊บเราต้องจบยังไงเราต้องไปต่อยังไงอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม ถือว่าเป็นมุกสดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเทียบภาพยนตร์กับละครเนี่ยเราเคยแสดงภาพยนตร์มาก่อนแล้วเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เรื่อง
ยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
เป็นยังไงบ้างฮะภาพยนตร์เรื่องนั้นเรื่องแรกหลังจากที่เราแสดงละครแล้วก็โดดมาแสดงภาพยนตร์
ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก แล้วก็ เป็นภาพยนตร์ที่ประกบกับพี่ติ๊กด้วยเล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ด้วย
อืม
ก็เลยแบบว่าก็กดดันเหมือนกันครับแล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
อืม
เราในการแสดงกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วบทมันก็ค่อนข้างจะใกล้ตัวเราก็คือเป็นเด็กบ้านนอกแล้วเข้ามาทำงานในกรุงเทพอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็จะใกล้ๆตัวเราหน่อยตรงกับ character เราอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วพอเราได้เจอดาราใหญ่เนี่ยเรารู้สึกยังไงฮะครั้งแรกเลยที่ได้เจอ
ก็เราก่อนที่เราจะเจอเราก็คิดไปนู่นนี่เราว่าเขาจะเป็นคนยังไงเขาจะ เหมือนในทีวีหรือเปล่าเหมือนในข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเจอตัวจริงก็ เป็นคนแบบก็เหมือนเราคุยกันปกติเลยครับก็คือแบบก็จะลดอาการของความเกรงได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นดารารุ่นใหญ่แต่ว่าพอเรามาแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเรื่อง
ประโยคสัญลักษณ์ครับ
เจอพี่หมิวเลยของหนักเลย
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างฮะ
อันนี้ต้องประกบเลยอันนี้ต้องเข้าฉากด้วยกันอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็ เป็น อีกหนึ่งความท้าทายเหมือนกันที่เราต้องมารับบทนำด้วยในเรื่องนี้เราเป็นตัวดำเนินเรื่องด้วย
อืม อืม
แล้วเราก็ต้อง เล่นให้อินแล้วก็เล่นให้คนดูเชื่อด้วยว่าเราเป็น character แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่หมิวช่วยอะไรเราบ้างฮะ
พี่หมิวก็จะช่วย ในการ acting ช่วยในการแบบสื่ออารมณ์ส่งอารมณ์กันและกันเวลาเข้าฉากด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วมีสอนอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
สอนอะไรเพิ่มเติมไหม พี่หมิวก็จะบอกว่าให้ฟัง ฟังก่อนฟังคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเปิดรับ อย่าไปปิดตัวเองให้เปิดรับ เปิดรับความรู้หรือว่าสิ่งต่างๆให้เข้ามาแล้วก็เราค่อยมาปรับใช้เองนี่ครับ
อืมแล้วก็เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะออกมาในแนวไหนฮะ
แนวโรแมนติกดราม่าครับแล้วก็เป็นแนวแบบ ชีวิต คู่รักที่แบบว่าอายุต่างกัน20ปีคือผู้ชายอายุ20ผู้หญิงอายุ40 ก็คือเป็นชีวิตรักที่
อืม อืม
มีทั้งหวาน เศร้าแล้วก็ทะเลาะกันมันก็คือแบบเหมือนชีวิตคนเราในปัจจุบันเลยครับก็คือเป็นการถ่ายทอด
อืม
ชีวิตคู่รักที่ต่างวัยกันขนาดนี้ในมุมมองของผู้กำกับอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืมแล้วการทำงานจากภาพยนตร์เรื่องแรกกับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยแตกต่างกันมากไหม
ก็แตกต่างกันมากครับ
อืมตรงที่
แตกต่างกันมากทั้งทีมงานทั้งผู้กำกับ
อืม
ก็คือครั้งนี้เนี่ยคือผู้กำกับก็เป็นเรื่องแรกของเขา
อืม
แล้วก็ทีมงานก็ยังแบบว่าเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆยังไม่เรียนจบก็มี
อืม อืม
ก็คือแต่ละคนนี่ไฟแรงมากแต่ละคนนี่ของเยอะมากพร้อมที่จะ
อืม
energy นี่คือ alert ตลอดเวลาแล้วก็ผู้กำกับนี่คือแบบ
อืม
เขามี energy เยอะมาก
อืม
ในการทำงานครับ
อืมคาดหวังสูงไหมกับภาพยนตร์เรื่องนี้
คาดหวังสูงไหมก็คือคาดหวังให้ คนดูชอบแล้วก็คนดูมาดูเยอะๆแล้วก็ให้คนดูดูเสร็จแล้วก็พูดถึงหนังเรื่องนี้ครับผม
อือฮึแล้วก็มีโครงการสำหรับภาพยนตร์เรื่องต่อไปหรือยังฮะ
ครับ ตอนนี้ก็มีแล้วครับมีหนังเรื่องต่อไปแล้วครับ
บอกได้หรือยังว่าประมาณไหน
หนังน่าจะประมาณแนววัยรุ่นนะฮะ
อืม
ก็จะมีมาโคโตะ
อืม
แล้วก็สายป่าน
อืม
แล้วก็มีผมมี กายมีตินาแล้วก็มีพีมภาคินเล่นด้วยครับผมรับบทครับก็ชื่อ
ครับ อืม แต่ว่า อ่า
ก็เป็นหนังเกี่ยวกับวัยรุ่นนะฮะ
โอเคแต่ว่าพูดถึงเรื่องหนังไปแล้วเนี่ยเรื่องของละครนะฮะ
ละครก็มีครับตอนนี้ทางช่อง 3เรื่องคู่ปรับสลับร่างครับ
ยังไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ไหมฮะ
เรื่องใหม่ เรื่องนี้เพิ่งปิดกล้องไปครับเรื่องใหม่ก็เดี๋ยวก็คุยกันอีกทีครับผม
อ่า อือฮึ
ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วเหมือนกันครับ
อืมพอได้ลองภาพยนตร์กับละครแล้วเนี่ยแตกต่างกันมากไหมฮะการทำงาน
การทำงานก็แตกต่างกันนะครับเพราะว่าหนังใช้กล้องตัวเดียว
อืม
แล้วก็ ถ่ายหลายคัท
อืม
แล้วก็ในการสื่อสารอารมณ์ก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยไม่เยอะมากส่วนละครเนี่ยก็คือเราถ่ายแบบกล้อง3ตัวใช่ไหมครับแล้วก็ยิง
อืม
แล้วก็ ใช้เวลา ละครก็คือใช้เวลานานกว่าหนังในการถ่ายทำอยู่แล้วเพราะว่าละครเนี่ยมีหลายตอน
อืม
แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยก็คือแบบ แค่ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าการในการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
แล้วก็ในละครเรื่องนี้เนี่ยบทบาทที่เรารับเนี่ยประมาณไหนฮะ
ในละครใช่ไหมฮะเรื่องคู่ปรับสลับร่างก็จะเป็น
ครับ
พระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าหลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งมากเต้นเก่งมากเพราะตัวเองไปเรียนเต้นที่เมืองนอกมา
อืม อืม
คิดว่าแบบ ใครก็ต้องรับ ใครก็ต้องจ้างงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองแล้วก็มีคู่ปรับก็คือนางเอกเนี่ยจะเป็นคู่กัดกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
อืม อืม
แล้วก็กัดกันตลอดเวลาแล้วก็เถียงกันนู่นนี่นั่น ทะเลาะกันตลอดแล้วอยู่ดีก็เกิดสลับร่างขึ้นมา
อืมโอเค
ตัวนางเอกมาอยู่ในร่างพระเอกอะไรเงี้ยครับ
แล้วแพทณปภาเป็นยังไงบ้างฮะ
พี่แพทน่ารักมากครับ
อ่าฮะ
เป็นคนที่โก้มากนะฮะ
อืม
แต่เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็ตลกอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ ให้คำแนะนำน้องดีมากแล้วก็ช่วยเหลือน้องเต็มที่ในการทำงานสำหรับละครเรื่องแรกของผมครับ
อืม แล้วละครเรื่องนี้จะลงจอให้ได้ชมกันเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับยังไม่ทราบแน่ชัดก็เดี๋ยวรอทางช่อง
อืม
รอทางช่องเขาบอกอีกทีหนึ่งครับ
อืมตอนนี้ก็ชมภาพยนตร์กันไปก่อน
ตอนนี้มีหนังเข้าโรงแล้วนะครับไปดูหนังด้วยนะครับ
โอเคมีโอกาสจะลงมาหาดใหญ่อีกไหมฮะ
มีโอกาสจะลงไปหาดใหญ่อีกไหมครับผม น่าจะมีโอกาสนะฮะน่าจะมีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกันแน่นอนนะฮะ
โอเคสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากแฟนคลับไหมฮะ
ก็ฝาก เพลงนี้ด้วยละกันสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสัญญารักแล้วก็
อืม
ฝากการดาวน์โหลดเพลงนี้ด้วยโหลดของแท้ด้วยนะครับที่
อ่า
www.truemusic.com นะครับหรือว่าใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ True Move เนี่ยก็กด22224ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยสัญญารักแล้วคุณก็จะสามารถดาวน์โหลดเพลงได้เลยครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณเต๋านะฮะที่มาพูดคุยกับเราที่นี่นะครับ
ขอบคุณพี่เจ้ามากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
Chit Chat. At We Love.
Chit Chat.
Chit Chat.
Chit Chat at We Love หาดใหญ่ Come on. Chit Chat at We Love หาดใหญ่
Now.